สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ บอยจะนำลูกค้านะครับมาชมรถ Next Gen Everest นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับมีแพ็กเกจนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ราคาขายที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ตัวแพ็กเกจเนี่ยจะเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าปกติไม่ค่อยมีมาเห็นกันนะครับสีบรอนซ์เงินเดี๋ยวคราวนี้บอยจะพาชมนะครับว่าตัวรถมีอะไรบ้างแล้วก็ มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะอย่างที่บอยบอกนะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยจะเป็น เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับก็ต้องบอกว่ารถสีบรอนซ์เงินเนี่ยนานๆจะ มาทีนึงนะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับรีวิวให้ลูกค้าชมกัน อ่าเริ่มดูกันนิดนึงนะครับตัวรถนะครับ จะมี อะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะ สีดำนะครับแบบนี้นะครับติดให้กับลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า สีดำนะครับสีดำเงานะตัวรถที่มีแพ็กเกจนะครับจะมีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศาให้นะครับแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับระบบด้านหน้าเองนะครับก็จะมีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะครับจะมีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับก็คือถ้าถนนมืดๆเนี่ยรถเราก็จะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีรถวิ่งสวนหรือวิ่งเข้าเมืองเนี่ยตัวไฟก็จะเป็นไฟต่ำให้ปกตินะครับ รถเองนะครับก็ยังมี เซ็นเซอร์กะระยะให้นะครับสี่จุดนะแล้วก็ตัวของไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับสำหรับตัว Everest นะครับ แล้วก็ ชายด้านล่างของ Everest นะครับก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับก็เรียกว่า จะทำโทนดำเงานะครับตัดกับสีของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับจะเป็นสีดำนะครับ สีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัว ล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็ก ทำสีดำเงา แล้วก็ ตัวยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับตัวนี้ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ ด้านบนนะครับราวหลังคาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็คันนี้นะครับบอยทำการ wrap สติกเกอร์นะครับครึ่งคันเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะครับเพื่อให้ match กับตัวของ รถของเรานะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับความเข้มลูกค้าเลือกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าใสๆหน่อยนะครับว่า ลูกค้าไม่อยากจะมืดเกินไปนะครับแล้วก็ตัวกันสาดนะครับบอยติดตั้งให้นะครับ อ่าอ๋อโทษทีครับนิดนึงตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยบอยติดตั้งในส่วนของครอบไฟหน้าให้ด้วยนะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ อ่ากระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างตัวครอบเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัวรถเองก็จะมีกล้องนะครับด้านข้างนะตรงนี้แล้วก็ตัวรถนะครับก็จะมีตัว อ่าเตือนรถในจุดบอดนะครับแบบนี้นะครับ ด้านข้างตรงแก้มข้างนะครับตัวสัญลักษณ์คำว่า เทอร์โบเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับตัวกรอบนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีครีบระบายความร้อนนะตรงนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าออกมาจากห้องเครื่องเลยนะครับ ตรงสัญลักษณ์ตรงประตูนะครับจะมีคำว่าสปอร์ตนะครับสีดำนะครับแล้วก็บันไดข้างสีดำนะครับขนาดใหญ่นะมือเปิดสีดำเงานะครับอันนี้เดี๋ยวบอยให้ดูมุมกว้างๆนะ ก็เรียกว่า รถสีบรอนซ์ตัดกับสีดำครับก็ลงตัวเหมือนกันนะเพราะว่า จะทำให้ดูรถ มีมิติมีลูกเล่นนะครับกับสีของตัวรถด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้าน ท้ายกันนิดนึงนะครับ ตัวสติกเกอร์ต้องบอกว่าที่เรา wrap มาเนี่ย wrap ถึงตัวของสปอยเลอร์หลังเลยนะนะครับตัวไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ signature นะครับ เป็น แอล อี ดี นะแล้วก็ตัวนี้บริษัทในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำเงาเพื่อให้ match ในส่วนของ ไฟหน้าด้วยนะครับอ่า เราก็จะมี คำว่า เอเวอเรสต์นะครับที่เป็นสีเทานะครับตรงนี้ปกติเนี่ยถ้ารุ่นอื่นจะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับด้านข้างนะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวของด้านท้ายเองนะครับก็จะมีคำว่าสปอร์ตในมุม ฝากระโปรงท้ายครับเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าบอยติดในส่วนของ กันรอยนะครับกันรอยฝาท้ายนะตรงขอบนะครับตรงนี้ให้นะครับปกติเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำอยู่แล้วตรงนี้ว่าเราเพิ่มนะครับเพิ่มตัวกันรอยตัวนี้มาจะเป็นลูกเล่นแบบนี้เลยนะครับ อ่า ครับตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะตัวสัญลักษณ์พวกนี้นะครับเป็นตัวนูนนะครับเป็นแผ่นพลาสติกสีดำนะครับ แปะเพิ่มนะครับเพิ่ม กันรอยให้แล้วก็ใช้ด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะครับ อ่า ตัวเบาะนะครับเบาะจะพับได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเบาะแถวสองเนี่ยตัวพนักพิงที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยสามารถพับลงไปได้อีกนะนะครับแล้วก็ตัวแถวสามเนี่ยก็จะเป็นพับแบบ manual นะครับตัวนี้นะครับจะมีไฟฟ้าคือตัวฝาท้ายนะส่วนเบาะจะเป็น manual นะครับ มาปิดให้ดูนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับเปิดได้จากตัว รีโมทนะครับตัวฝาท้ายเองแล้วก็ตัวภายในรถนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวบอยพาชมด้านในกันนิดนึง กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะกุญแจ keyless นะครับตัวนี้ก็แค่สัมผัสก็จะเป็นล็อกรถนะครับสอดมือเข้าไปจะเป็นปลดล็อกรถนะ เบาะไฟฟ้านะครับปรับแปดทิศทางนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าจะมีคำว่าสปอร์ตนะครับอ่าตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ตัวของ อ่ากุญแจเป็นกุญแจ push start ใช่ไหมครับที่ไปบอกไป แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับ จะมี เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติอย่างที่บอกนะครับ ปรับสูงต่ำของไฟได้นะ จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ หน้าจอนะครับขนาด แปด นิ้วนะ ตัวนี้ก็จะบอกอพวก แจ้งเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆของรถนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานง่ายนะครับง่ายๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวฝั่งซ้ายเองนะครับ ตรงพวงมาลัยนะ พวงมาลัยเนี่ยต้องไม่บอกว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเองนะครับ จะมี cruise control นะครับ มีตัวเตือนความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวรักษารถอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ ตั้งค่า เตือนเอ่อระยะนะครับ ระยะของ cruise control ให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีสี่ระดับนะครับ อ่า นะครับ จะเป็นสี่ระดับ อ่า ตรงนี้ครับ ก็ใช้งานง่าย ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็นเมนู ที่ ตัวของหน้าจอนะครับ หน้าจอต่างพวงมาลัย นะครับ เพราะว่าเราจะดูเมนูต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับ ก็ บอยทำคลิปนะครับ การใช้งานต่างๆเนี่ยไว้ที่ ในช่องของบอยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าลองดูได้นะครับ อ่ะส่วนหน้าจอกลางนะครับ หน้าจอกลางนี่ก็ขนาดใหญ่นะครับ ก็ สิบสอง สอง นิ้วนะครับ อันนี้บอยเปิดในโหมดของมองเอ่อกล้องอยู่นะครับ ก็ให้ลูกค้าได้มองนะครับว่ากล้องของเรานั้นมีความคมชัดนะครับ เรียกว่าชัดมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ตัวกล้องเองก็สามารถที่จะซูมได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวเมนูนะครับ การใช้งานฟังก์ชันเนี่ยต้องบอกว่า อ่า ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ทัชสกรีนเนี่ยต้องบอกว่าตอบสนองได้ไวนะครับนะฮะสนองได้ไวนะ อ่า สมมตินะ กด นะฮะ สมมติตัวนี้ อ่า เปิดมานะครับ ก็จะมีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช่ไหมนะครับ ตอบสนองได้ไวนะ ไม่ช้านะครับ อืม นี่ครับ การใช้งาน ก็ บอกเราด้วยว่าแต่ละเมนูนั้นมีอะไรนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ตรงนี้บางทีเซลล์บางขั้นนะครับ ไม่ อบอกรายละเอียดลูกค้าไม่ครบหรือไม่ละเอียด อาจจะเป็นเซลล์น้องใหม่นะครับ หรือว่าบางท่านนะครับ รีบรับรถไม่มีเวลา ได้ฟังข้อมูลนะครับ หรือว่า ฟัง present ไปแล้วแล้วจำไม่ได้ว่าตรงนี้คืออะไรก็สามารถที่จะ มาดูจากตัวจอได้นะครับ หรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถโทรสอบถามไว้ได้นะครับแอร์เราเองก็จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมินะครับ ซ้ายขวานะตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ มีที่ชาร์จไร้สายให้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะ ตัวของ เกียร์นะครับ เล่นแบบ manual ได้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัวของโหมดการขับขี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้ครบเลยนะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้านะครับท่านไหนที่สนใจรถนะครับตัว Next Gen Everest นะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์บอยนะครับ เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ